ครับก็สวัสดีนะครับ ผม Jack ตั้งเหลี่ยมBettaนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็วิดีโอนี้จะพาเพื่อนนะไปอัปเดตดูนะครับ คือผมได้เกริ่นไว้คลิปก่อนๆนะว่าเราจะทำการเพาะปลากัดอีสานกีต้านะครับ ซึ่งใน ฟาร์มหรือว่าที่ผมเลี้ยงอยู่เนี่ย ปลากัดอีสานมันจะเน้นๆหน่อยนะครับ <coughs> ก็คือจะมีปลากัด ป่าอีสานหน้างูธรรมดานี่แหละ แล้วก็ปลากัดป่าอีสานกีต้าหางลายนะครับปลากัดกีต้านี่ก็คือหางลายนะครับ แล้วก็ปลากัดอีสานสีนาค นะครับ เป็นหางพัดนะครับ ส่วนสีนาคเนี่ยก็จะเป็น พัฒนามาจากปลากัดอีสานหน้างูธรรมดานะครับ ไม่ใช่กีต้าสีนาคนะเพื่อน ก็ ส่วนปลาอย่างอื่นเนี่ยก็มีบ้างนะครับ มีมหาชัยนะครับ แล้วก็ใต้วงเหลืองที่เรากำลังพัฒนาอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตดูปลากัด กีตาร์นะที่ผม เคยพูดไว้ว่าจะเอามาไว้ใกล้ๆนะครับ ตรงที่เราเดินบ่อยๆนะครับ เพื่อนะครับให้เขาเนี่ยได้คุ้นชินกับคนนะครับ แล้วเราจะมาตามดูผลงานของเรานะว่า พอเราเอามาไว้ตรงนี้นะ มันจะ คุ้นชินกับคนมากแค่ไหนนะครับ มากแค่ไหนนะครับ มันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คล้ายๆเป็นการทดสอบนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตดูนะครับ ลูกปลาอายุตอนนี้น่าจะ1สัปดาห์แล้วนะครับ แล้วผมก็ได้เอา พ่อปลาออกไปแล้วนะครับทำไมถึงเอาออกนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายในคลิปนะครับไปครับ ครับเพื่อนๆก็เป็น บ่อตรงนี้นะนี่น้ำมันแดงนะครับ ก็ สำหรับ ปลาคอกนี้นะเพื่อนที่ผมเนี่ยได้ทำการเอาพ่อปลาออกนะครับ ทำไมผมถึงเอาพ่อปลาออกนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยก็คือปลากัด กีต้านะเพื่อน ก็ค่อนข้างจะขี้ตกใจขี้ระแวงนะครับ ผมก็กลัวพ่อปลาจะกินลูกปลาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะเพื่อนถ้านิสัยของพ่อปลานะครับ เขาขี้ตกใจขี้ระแวงนะครับ เราไม่สามารถนะครับ จะแก้ไขเขาได้นะ โดยเฉพาะถ้ามีลูกน้อยมี ลูกคอกแบบนี้นะเพื่อน ก็ ส่วนมือใหม่นะที่ระแวงอยู่นะครับ ก็สามารถทำตามได้นะ ส่วนมือเก่านะครับ ที่เลี้ยงมาสักพักหนึ่ง ก็ทำเช่นกันนะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากเสียเวลานั่นเพื่อน เราไม่อยากเสียเวลานะครับ อันนี้ลูกปลาเนี่ยตั้งแต่วันเทเลยนะ ผมเอาพ่อปลาออกนะครับ ก็คือลูกปลาออกจากวอร์ดได้5วันนะครับ ออกจากวอร์ดได้5วันแล้วผม เอาลูกพ่อปลาออกเลย แล้วก็เอามาเทนะครับ จากนั้นเราก็อนุบาลเองนะครับ ข้อ สำคัญสุดๆนะที่เราต้องลงมือนะเพื่อนทำก็คือ อย่าให้มีลูกน้ำนะเพื่อน ถ้าเป็นไปได้อย่าให้มีแม้แต่ตัวเดียวนะแค่นี้นะครับเราก็สามารถ อนุบาลลูกปลานะ ให้โตได้นะครับแล้วก็บวกกับอาหารนะครับอาหารที่เป็นลายแดงนะครับ มันจะยากสำหรับมือใหม่ที่ทำลายแดงนะครับแต่ถ้ามือใหม่มีลายแดงนะครับมันจะง่ายมากนะครับสำหรับอนุบาลลูกปลานะครับ นี่คือลูกปลากัดกีต้านะเพื่อน เนี่ย ก็ได้มาในระดับหนึ่งนะครับผมก็จะทำการเพาะขึ้นมาอีกนะเราเพาะไป2คอกนะเพื่อน2คอกซึ่งคอกหนึ่งได้ประมาณ20ตัวนะครับ ได้ประมาณ20ตัวอีกคอกหนึ่งก็ได้จำนวนเยอะพอสมควรนะครับ ผมจะเพาะไว้อีกสักคอกหนึ่งนะครับเพราะว่า กีตาร์ก็คอกนี้ก็ไม่ได้สวยมากนะเพื่อน สามารถแบ่งได้เนี่ยประมาณ 40% นะ ผมก็คัดตัวที่สมบูรณ์นะครับตัวที่สวยๆนะครับก็เอามาเพาะนะครับ ซึ่งคอกนี้ อาจจะทรงยังไม่สวย หมายถึงคอกของพ่อเขานั่นเพื่อนที่ผมเอาขึ้นมาเช็คดูเนี่ย ทรงยังไม่สวยมากแต่หางเขาลายหางเขาเริ่มสวยนะครับเป็นบักดีนะครับไม่ใช่จุดดำนะ เขาจะเป็นบักคอกีตาร์นะครับ นี่ อันนี้ส่วนลูกของเขาเรามาติดตามดูนะเพื่อนๆ ก็ อัปเดตให้นะครับผมก็ให้อาหารนะครับเป็นลายแดงนะ เป็นลายแดงนะครับนี่ ปริมาณลายแดง ไม่ได้ให้เยอะนะถ้าให้เยอะเนี่ยเขาจะจมอยู่ข้างล่างครับทำให้น้ำเน่าเสียนะครับ แต่นะครับข้อดีก็คือน้ำปริมาณเยอะมากนะเพื่อน สำหรับมือใหม่ที่เขาระแวงนะว่าลูกปลาที่ออกจากวอร์ดใหม่ๆเนี่ย ระดับน้ำสูงๆเนี่ยมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะครับ ก็ไม่เป็นนะลูกปลาอายุ1 สัปดาห์แล้วนะครับ น้ำเยอะมันดีนะครับ แต่ถ้าเราเทในปริมาณที่น้ำมันน้อยนะเพื่อน เทลงไปแล้วน้ำมันน้อยแล้วเราอยากให้มันเยอะขึ้นมาเราจะไปเทน้ำเยอะๆใส่ไม่ได้นะ อันนี้ข้อควรระวังเลยมันแตกต่างกันนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากให้น้ำมันเยอะอย่างนี้นะเนี่ยเยอะมากนะ ก็ต้องเตรียมน้ำไว้ให้เยอะนะครับถ้าเพื่อนๆเตรียมน้ำไว้น้อย แล้วเรา มาเทลูกปลาใส่นะเพื่อนๆ ห้ามเติมน้ำอีกนะครับเพราะว่าลูกปลาเนี่ย อ่อนมากนะเพื่อน ค่าของน้ำเนี่ยปรับเปลี่ยนนิดเดียวลูกปลาจมได้ทั้งคอกเลยนะครับ น้ำเยอะมันเป็นข้อดีนะครับก็คือออกซิเจนมันเยอะในน้ำนะครับทำให้น้ำเน่าเสียเนี่ยก็ช้าลงนะครับ และนะครับทำให้ปลาเนี่ยโตไวขึ้นนะเราถ้าอยากให้น้ำมันเยอะนะครับเราก็ต้องนะครับ เตรียมน้ำ นะครับไว้เยอะๆนะตอนที่เรากำลังเพาะปลาเนี่ยเรามาเตรียมบ่ออนุบาลเนี่ยเตรียมน้ำเยอะๆนะครับ ถ้าเราเทลงไปมีน้ำขึ้น น้ำไม่เยอะแต่อยากให้น้ำเยอะนะครับเราจะเติมน้ำเนี่ยมันยากนะครับ เพราะว่ามันอันตรายต่อลูกปลานะครับต้องเติมทีละ วันละ1 ลิตรหรือว่า วันละ 1-2 ลิตรอย่างนี้นะครับมันก็ใช้เวลานะครับบางครั้งก็ขี้เกียจนะครับ เราต้องเตรียมน้ำไว้เลยนะครับเตรียมน้ำไว้ประมาณอย่างเงี้ย แล้วก็เอา ปลามาเทลงอย่างนี้นะครับ สำหรับอีสานสีหน้าคอกนี้เราจะได้มาคัด หัวคอกแล้วนะเพื่อน เมื่อกี้เห็นพองใส่กันแล้วนะครับสำหรับหัวคอกเขา เดี๋ยวพามาดูอีสานอีกคอกหนึ่งนะที่เราทำการเพาะ นี่ครับ อีสานทรงเครื่องนะครับพ่อปลาคอกนี้ก็ลูกเขารุ่นที่3แล้วนะเพื่อน กล้องก็อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับนี่ครับ นี่ อันนี้ก็คือเพาะใส่บ่อกว้างนะครับผมเอาตัวเมียออกแล้วได้ไข่ฝักเดียวให้พ่อปลาอยู่นี่แหละปลดประจำการนะเพื่อน3 คอกพอนะครับ ส่วนที่กำลังเพาะขึ้นมาอีกนะก็เป็น อีสานสีนาค มาดูมหาชัยบ้างนะมหาชัยมี2คอกแล้วก็จะเพาะเพิ่มอีก2คอกนะครับ นี่คือลูกมหาชัยนะครับนี่ เริ่มโตแล้วนะนี่ไอ้พวกหัวคอกก็จะเป็นแบบนี้แหละ โตกว่าเพื่อนนะครับแล้วก็มีเยอะพอสมควรนะ มหาชัยนะครับเยอะ ใช่หมดเลยนะ นี่ครับ นี่อีกคอกหนึ่งมหาชัยเหมือนกันนะ ก็ได้เยอะพอสมควรถ้าใครจำได้นะมหาชัย2คอกนี้เราทำการเทลูกปลาตอนกลางคืนนะครับ นี่ก็ให้อาหารไปเมื่อเช้านะ ส่วนบ่อที่มันว่างก็ยังมีเยอะนะเพื่อนเนี่ย ใช่หมดเลย ก็จะเพาะให้มันเต็มนะครับ ก่อนลมหนาวจะมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วนะ รีบๆเพาะนะครับ อ่ะก็มาอัปเดตให้ประมาณนี้นะเพื่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปต่อไปครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ